นะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะนักธุรกิจระดับ Black Diamond คุณสมพลทองขุนดำค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับนักธุรกิจทุกท่านนะครับเห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ช่วงนี้ก็หลายคนก็หลบมาอยู่ในที่ร่มกันนะ
<laughs>
<laughs> เรียกได้ว่าอากาศข้างนอกเป็นไงร้อนมากไหม
ร้อนมาก
ร้อนมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้ากับยุคกับสมัยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนต้องดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้นไม่ดูแลสุขภาพได้ไหมครับยุคนี้
ไม่ได้
แล้วปล่อยตัวเองได้ไหมครับยุคนี้
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ครับ ตาย นะครับตายเพราะฉะนั้นไอ้ concept นะครับชอบใช้แชร์ง่ายไหม
ง่าย
จริงๆเป็น concept ที่ง่ายที่ไปคุยกับใครก็ผมว่าตอบรับ 100% นะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่กับเขาอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้หุ้นส่วนของเรา partner ของเราเป็นถึงบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับขยายธุรกิจไป8ประเทศแบบนี้ถ้าเราต้องลงทุนไซส์ธุรกิจระดับแบบนี้ผมว่าน่าจะ หลายร้อยล้านนะเฉพาะหลังบ้านเนี่ยนะครับ
อืม
back office เฉพาะโครงสร้างต่างๆพวกนี้ 15,000ไม่น่าจะเอาอยู่นะ
ไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากที่เราได้ฟัง concept ชอบใช้แชร์สิ่งที่ยากๆไม่ต้องทำ บริษัทจัดการให้พวกเราหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสไปชวนเพื่อนมาร่วม concept นี้ง่ายกว่าเดิมเยอะไหม เยอะเพราะบริษัทบริหารจัดการให้หมดนะครับผมเองก็เริ่มต้นจากการเข้ามาเป็น
ง่าย
partner กับบริษัทด้วยการเลือกสินค้าไปใช้เอง1เซต 15,000 บาทนะครับตอนนี้ก็ดูเด็กขึ้นเยอะนะครับ
นี่
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังวางแผนนะครับที่จะปั้นหุ่นอยู่เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตนึกออกไหมครับถ้าพวกพี่หุ่นดีผิวสวย
อืม
คิดว่าดึงดูดคนได้เยอะไหม
ได้เยอะ
แค่หุ่น smart น่ะคนก็สงสัยแล้วไปทำอะไรพี่ทำไมดูดีนะครับมันไม่ได้ดูดีต่อเพศเดียวกันด้วยนะเพศตรงข้ามด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดยังไม่มีแฟนเนี่ยรีบปั้นหุ่นเลย
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวหนุ่มๆสาวๆจะติดใจนะครับพอได้ฟัง concept แบบนี้เสร็จนะครับผมก็มาวางแผนว่าถ้า concept มันดีขนาดนี้เนี่ย แล้วคนที่เป็นคนที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนักช็อปนักแชร์ นักขายนักขยายพวกนี้ ซึ่งพอมองแล้วเต็มไปหมดไหม เต็มหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยเพราะแสดงว่าโอกาสของเราสูงไหมครับสูง
เยอะ สูง
พอได้ฟัง concept แบบนี้ถ้าเข้าใจโครงสร้างเมื่อกี้ให้ดีนะครับ แค่4 step นะ4 step เนี่ยได้ทุนคืนแล้วนะเท่ากับสินค้าใช้ฟรี เพราะค่าคอมมันจะตีคืนมาประมาณ
อืม
21,000
อืม
4 step เนี่ยแล้วแต่คนไปทำ บางคนทำ4วันได้4 step เขาก็รับคืนเลย 21,000 บางคนอาทิตย์ละ1
อืม
step ก็1เดือนก็ได้คืน 21,000 step ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครขยันมากกว่า ยิ่งขยันในการแนะนำคน step มันจะ run ไว ถ้าแบบสบายๆหน่อยก็ตาม step ที่เราถนัด แต่ถ้าอยากให้ผลลัพธ์มันดีนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยนะ1อาทิตย์ให้ได้1 step เช่นวันอาทิตย์แรกพวกพี่ฟังวันนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็ไปแนะนำให้ได้สัก2คนที่มาเข้าเป็นหุ้นส่วนเป็น partner กับเราจาก concept ชอบใช้แชร์ เราก็ได้คืนละ 2,000 กว่าบาทที่เหลือถ้าเรามีคนเพิ่มเพราะแนะนำอย่างน้อย 2-6 คนถูกไหมครับเราก็ทำ step นี้ต่อแต่ถ้าเรายังไม่มีคนเพิ่มแค่ไปช่วยคนที่เราแนะนำมาให้เขาทำ step นี้ได้เพราะเราต้องเป็นที่ปรึกษา แต่ถ้าเรายังไม่เก่งในการให้คำปรึกษาให้เอาที่ปรึกษาของเราเนี่ยมาช่วยดูแลชุดของเราก่อนมันก็จะง่ายขึ้นไหมครับ ง่ายขึ้นนะครับซึ่งรอบที่พวกเราได้ฟังรอบนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นทางการมากนะยังเป็นรอบ preview อยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวแฟ้ม
อืม
ชอบใช้แชร์เนี่ยนะครับจะถูก พิมพ์ออกมาจัดจำหน่ายในงาน The Success
อืม
จะถูกพิมพ์จำหน่ายออกมาในงาน The Success ที่จะถึง เพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังคอนเซปต์นี้แล้วรู้สึกว่าฉันก็มีกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่อยากชอบใช้แชร์แล้วมีรายได้แบบนี้เยอะ ก็ซื้อไปนะครับ
อืม
เราก็สามารถเปิดคนใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับคุยง่ายด้วย นะครับไม่เว่นเวอร์คนชอบคอนเซปต์แบบนี้เพราะมันตรงใจแล้วโดนนะครับก็จะง่ายดี
อืม อืม
วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมโปรเจกต์ กับ Success More แล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าฐานผู้บริโภคขยายไปเยอะนะครับพอกินดีใช้ดีบอกต่อเครือข่ายผู้บริโภคมันก็จะขยายแบบในภาพเลย จาก 1เป็น2
อืม
2เป็น4 4เป็น8นะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีฐานของคนที่ชอบใช้แชร์เยอะๆถ้าเป็นหลักพันคนค่าคอมพี่จะเป็นหลักหมื่น
อืม
ถ้าฐานพวกพี่หลักหมื่นคนค่าคอมพี่จะอยู่ที่หลักแสน แต่ถ้าหลัก
อืม
50,000 ถึงแสนคนนะค่าคอมพี่จะอยู่ที่ 500,000 ถึงล้าน
อืม
แล้วถามว่าถ้าสินค้าคุณหมอออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วล่าสุดผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ออกมาด้วยนะ รู้หรือยัง
รู้แล้วสบู่
เป็นสบู่ตัวที่เขาเรียกว่าสบู่ถูตัวที่แบบน่าใช้มากและราคาเนี่ยผมว่า น่าจะแบบ
จับต้องได้
ไม่ถึงร้อย
89 บาท
เนี่ยคือราคาที่แบบเราสู้ได้กับตลาดนั้นยังสู้ได้แต่เกรดพรีเมียม
สบายเลยใช่ใช่
แล้วผมดูข้อมูลจากการที่ได้ฟัง เขามาพรีวิวให้ดูนะครับในรอบผู้นำแล้วโอ้โหตลาดกว้าง
อืม
มันกลิ่นไม่พึงประสงค์จากการที่เรามีเหงื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจัดการได้หมด
อืม
พอตลาดรากหญ้าเราดูแลถึงแบบนี้มันก็ง่ายที่จะเข้าคอนเซ็ปต์ช็อปใช้แชร์ นะครับบริษัทยังพัฒนาสินค้าต่อเนื่องวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจรีบตัดสินใจปรึกษาเลยนะ
อืม
อยากได้เส้นไหนที่ตรงกับตัวเองวันนี้ไม่ต้องไปขายใครนะกินเองให้ดีก่อนนะครับเอาให้ตัวเองสุขภาพดีพูดได้เต็มปากว่าใช้แล้วโอเคในคอนเซ็ปต์ที่คุณหมอดูแลนะครับผมมั่นใจว่านะครับ
อืม
ถ้าเราช่วยกันแบบนี้นะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะ รับประกันได้ว่าแต่ละคนก็จะอยู่ดีกินดี นะครับเหมือนระบบสหกรณ์ได้เงินปันผลตลอดนะครับเราก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีส่วนตัวผมเองนะครับได้มีโอกาสร่วมเป็น partner กับหุ้นส่วนกับบริษัท Success More ก็10 ปีพอดีเลยนะครับตอนนี้รับรายได้รวมอยู่ที่100
อืม
กับ 6 ล้านบาท
โอ้
เยอะไหม
เยอะมาก
พันพวกเราง่ายกว่าผมนะ
อืม
ต้องบอกว่าถ้า10 ปีเท่ากันนะถ้าใช้ concept แบบนี้ง่ายๆเนี่ยแซงผมได้เลย เพียงแต่ตอนนี้หลายท่านเนี่ยอายุธุรกิจยังน้อยเท่านั้นเองนึกออกไหมครับ
อืม อืม
ผมอายุเยอะกว่าถ้า10 ปีหลังจากนี้พวกพี่10 ปีอาจจะแซงผมได้เลยเพราะตอนนี้พร้อมหมดทุกอย่างทั้งเครื่องมือทั้งที่ปรึกษาทั้งคอนเทนต์ทั้งระบบหลังบ้านทั้งโรงงานนะครับทั้งการเติบโตไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนอนไม่หลับอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรีบไป ประชุมญาติเลยนะ
อืม
<laughs> รวมญาติแล้วประชุมเลยมี concept ดีๆนะครับแล้วเราจะมีรอบแบบนี้อีกทีวันอังคาร
รวมญาติด่วน
นะครับ
อืม